มาดูในส่วนของล้อสูงครับผมนี่ก็เป็นล้อ2 เมตร 10ครับล้อหลัง ทั้งหมด19ก้าน ทั้งหมดเดี๋ยวลองนับดูครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ทั้งหมด19ก้านครับผม นี่ครับล้อหน้าครับ อันนี้ก็เป็นล้อ เมตร 80คู่กับเมตร 20ครับผม สำหรับรถไถ30แรงถึง40แรงครับผม ส่วนนี้ก็เป็นข้อต่อครับผม ข้อต่ออันนี้ เป็นของ40แรงครับผม ข้อต่อหน้าข้อต่อหลังครับผม อันนี้ L50 ครับผม4750 445ครับผม นี่ครับ น็อตนี่เรา ให้น็อตถึง16มิลเลยครับผม แล้วก็ตัวกันแล้วแล้วก็น็อตกันคายครับผม สำคัญเวลาซื้อล้อสูงนะครับผม ตัวน็อตตัวเนี้ย มันจะต้องพอดีกับตัว ข้อต่อแล้วก็ ตัวล้อครับผมนี่ผมลองดูครับผม นี่ครับฟิตเปี้ยเลยครับ แน่นครับถามว่าทำไมต้องพอดีครับผม เพราะว่าล้อสูงเนี่ยหน้ายางมันเขาไม่มีลมครับผม มันจำเป็นที่จะต้องล็อกให้แน่นถ้าล็อกไม่แน่นมันขยับเงี้ย อาจจะทำให้ตัวล้อแตกได้ครับผม นี่ครับ ดูตัวที่ร้อยครับผมนี่ครับ พอดีครับ ถ้ามันหลวมมากเกินไปเนี่ยครับกระทะนี้จะแตกครับผม นี่ก็เป็น ในส่วนของ ผานทำรุ่นที่ไม่มีถังปุ๋ยนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นผานทดลองเราครับ ก่อนที่เราจะขายเราก็ทดลองก่อนนะครับผมที่เราจะขาย ก็เป็นพวกล้อครับผมใครสนใจก็ สามารถ สั่งซื้อได้ครับผม ร้านวิถีเกษตร อยู่อำเภอพิมายโคราชครับผม นี่ครับเบอร์โทร 0804802743 ครับ ติดตามได้ทาง YouTube Facebook TikTok หรือว่า LINE ครับผม คันที่ใส่นี่เป็น L5018 ครับ ล้อหน้าเป็น เมตร 60ล้อหลังเป็น2 เมตร 10ครับผม ดูรายละเอียดครับ ล้อหน้า ก้านนี่43 มิลครับเป็นก้านใหญ่ครับผม หน้ายาง10 เซนครับ น็อตทั้งหมด6ตัวครับผม แป๊บใหญ่ครับ ส่วนล้อหลังนี่ ทั้งหมด17ก้านครับผม ส่วนล้อหลังนี่ทั้งหมด19ก้านครับผมเป็นล้อรุ่นใหม่ครับนี่ครับจำนวนก้าน1 2 3 4 5ทั้งหมด19ก้านครับผม ก้านนี่เป็นก้าน นี่ครับดูครับ เป็นก้าน43มิลครับผม ดูระยะฐานล้อครับ คือระยะฐานล้อนี่สำคัญเลยครับ บางคนซื้อล้อแต่ไม่ได้ถามว่า ล้อสูงที่ซื้อนี่ ระยะกี่ เซนครับผม ถ้า ระยะถึง1.60 เมตรนี่ ทำรุ่นมันนี่ไถยากครับผม นี่ครับล้อของผมนี่ระยะดูระยะนะครับผม อยู่ที่ประมาณ1.48 เมตรครับผม ไถล่องตั้งแต่ล่อง1 เมตร ขึ้นไปได้ครับผมถ้าไถ1.20 เมตรนี่ไถสบายครับผม1.30 เมตรสบายครับผม แต่ว่า1.10 เมตรแต่ว่า1 เมตรเราก็ไถได้ครับ นี่ครับ1.48 เมตร ส่วนล้อหน้าครับผม ล้อหน้านี่เขาจะออกแบบมาให้เฉียงลงครับผม อยู่ที่ประมาณสัก1.43 เมตรครับ ทำไมว่าเป็น1.43 เมตรไม่เท่ากับ1.48 เมตรครับผม เพราะว่าล้อหน้านี่เขาออกแบบมาให้เฉียงลงครับผมเพื่อให้เลี้ยวง่ายครับ แต่ว่าระยะดุมตรงเนี้ยจุดนี้ กับจุดนี้นะครับผมเท่ากันครับผม แล้วก็ ใครซื้อล้อเราก็แถมตัวกันเลี้ยวครับผม ดูตัวกันเลี้ยว L50 ครับ L50 นี่กันเลี้ยวจะตรงเลยครับน็อตนี่จะตรงแต่ถ้าเป็น30ถึง40นี่น็อตจะเฉียงมาอย่างนี้ครับผม น็อตเฉียงมาอย่างนี้ นะครับผมตัวของ กันเลี้ยวของเราครับ ออกแบบมาให้มีจุดค้ำครับผม ค้ำกับเหล็กไม่ให้ตัวเนี้ยมันบิดครับผมถ้าเราไม่มีค้ำนี่บิดแน่นอนครับผม เราก็แถมฟรีครับถ้าใครซื้อล้อ